สวัสดีค่ะชาวไร่มันสำปะหลังทุกคนนะคะ วันนี้หนูจะพามาดูนะคะว่า ฉีดทางใบนะคะ ประมาณไหนฉีดได้นะคะ แปลงนี้หนูปลูกวันที่ 27 มีนาคมนะคะ วันที่หนูพูดวันบันทึกวิดีโอวันนี้ก็คือวันที่ 5 เมษายนนะคะ จริงๆเราก็หนูจะบอกลูกค้าเสมอว่า 15 วันถึง 20 วันฉีดได้ แต่จริงๆแล้วอย่างที่ไร่หนูนะคะ ใบเขาประมาณนี้ก็ฉีดได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาโตนะคะ เพราะว่า ยิ่งใบเท่านี้นะคะ การบำรุงนะคะก็ยิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราฉีดทางใบนะคะ จะเร่งโตนะคะ เร่งโตเปลี่ยนเป็นรากเปลี่ยนจากรากเป็นหัวนะคะ เพราะว่าถ้าเราฉีดทางใบปุ๊บอย่างนี้นะคะ ใบเขาก็จะแข็งแรงเขาก็จะหาอาหารด้วยการสังเคราะห์แสงนะคะ ใบเขาก็จะแตกอย่างรวดเร็ว แล้วก็เร่งโต แล้วก็สามารถคุมหญ้าบริเวณนี้นะคะ ได้ทันทีนะคะ อันนี้หนูฉีดคุมหญ้าไปนะคะ คือปักเสร็จ1วันนะคะ หนูก็ฉีดยาคุมหญ้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่หญ้าจะขึ้นนะคะ ไม่ว่าเราจะฉีดยาคุมหญ้าเสร็จเรียบร้อย หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้อง ฉีดทางใบเพื่อที่จะ เร่งโตให้เขานะคะ ระยะเวลาการฉีดนะคะ ก็คือ สูตรหนึ่งนะคะ สูตร 4600 นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดยูเรียนะคะ และก็น้ำหมักนะคะ ผสมกันนะคะ โดยอัตราส่วนนะคะ น้ำหมัก 1 ขวดนะคะ หรือประมาณ 750 ml นะคะ แล้วก็ปุ๋ย เกล็ด1ช้อนนะคะ ใส่ในน้ำ 20 ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นหน้าแปลงได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรหนึ่งนะคะ คือสูตรเริ่มต้นนะคะ สูตรนี้ก็คือ ทางร้านนะคะ ทดลองให้ลูกค้าแล้วได้ผลจริง แล้วก็ ใช้ฉีดทุกๆปีนะคะอย่างมันหัวใหญ่ที่ แม่ค้าเคยลงไว้ก็คือ ใช้สูตรนี้ล่ะค่ะ ดูโดยป่วนมา นี่นะคะนี่ค่ะ สูตรนี้ได้ผลจริงนะคะ ตอน 2 เดือนครึ่งขึ้นไปถึง 3 เดือนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นสูตร 0060 บวกน้ำหมักแทนนะคะ เนี่ยค่ะ ใบประมาณนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถฉีดได้ทุกต้นเลยนะคะ แต่นี้แม่ค้ายังไม่ว่างฉีดน่าจะอีก 2-3 วันถึงจะมาฉีดนะคะ ก็ ฉีดได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอว่าให้ใบเขาเยอะนะคะ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย การฉีดทางใบจะเป็น1ประหยัดต้นทุนและปุ๋ยนะคะ2ก็คือเร่งโตคุมหญ้าได้เร็วนะคะ การหาอาหารแล้วก็สร้างหัวอย่างอะไรของเขานะคะ แล้วก็หัวดกเหมือนคล้ายๆเราเร่งรากอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาทุกอย่างนะคะ ถ้าเราฉีดตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่าการฉีดทางใบนะคะ เราจะฉีดได้ไม่ถึง 4-5 เดือนเราก็หยุดแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหน เดินได้หรือว่าบางสายพันธุ์ที่เล็กก็สามารถฉีดได้ตลอดนะคะ ไม่มีวันที่จะแบบเราหยุดฉีดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะคะ แล้วแต่เรานะคะ คือฉีดได้ ขยันฉีดเท่าไหร่ผลผลิตก็มากขึ้นเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ